ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องน้าติงตลิ่งลั่นนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะน้าติงออกมาตกปลาช่อนคลองนะครับ วันนี้จะตกด้วยเหยื่อชงสลาตันนะครับเป็น ตกสไตล์ Texas-rig ทองเหลือง 35 กรัม ตัวเบ็ดชงเบอร์ 1O นะแล้วก็เหยื่อชงสลาตันนะครับอุปกรณ์ก็ตามนี้นะโอเคลุยกันเลย กัดอยู่ ครับ กัดผิวน้ำเลย ก่อนถึงหญ้านะครับกับสลาตันสีขาวโอเคครับถ่ายรูปกัน